รู้สึกดีใจเป็นครั้งที่สองอีกแล้วค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เดินลงมาจากร้านอาหาร ที่ ไม่สามารถเข้าไปทานได้ เพราะเรา ยังได้รับวัคซีนไม่ครบ ถึง2ครั้ง แล้วก็ไม่ได้มีใบ ตรวจวัคซีน มาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยอดทาน ในร้านอาหารนั้นค่ะ แต่ตอนนี้ กำลังใจครั้งที่สองมาอีกแล้วค่ะ คอยลุ้นกันนะคะ ให้ น้องวัวทั้งหลาย ช่วยลุ้นกันหน่อยค่ะ ว่าเราจะมีโอกาส ได้เข้าไป ทานอาหาร ในร้านที่เห็นข้างหน้านี้ ไหมนะคะ ถ้าไม่ได้ก็คงไม่มีอีกแล้วค่ะ ก็ต้องลงไปถึง ข้างล่างแล้วก็ ขับรถออกไป จนฝ่าจะเข้าเขตเยอรมัน ถึงจะ ได้ ทานอาหาร เพราะว่าในออสเตรีย คิดว่าทุกร้านจะต้องมีใบเทส โควิดมาถึงจะ เข้าไป รับประทานอาหาร ในร้านได้ค่ะ สรุปแล้วเราก็ ไม่ได้ทานอีกตามเคยค่ะ เป็นบทเรียน ถ้าเราเข้ามา ในออสเตรีย ควรจะ ฉีดวัคซีนให้ครบ2ครั้งก่อน หรือไม่ก็ก่อนเดินทาง เข้ามา ภายใน 24 ชั่วโมง เราควร มีใบเทส ใบตรวจโควิด ติดตัวมาด้วยค่ะ เมื่องั้นก็จะได้รับบทเรียนอย่างนี้นะคะ สรุปแล้วเราก็ ไม่ได้ทานอีกตามเคยค่ะ เป็นบทเรียน ถ้าเราเข้ามา ในออสเตรีย ควรจะ ฉีดวัคซีนให้ครบ2ครั้งก่อน หรือไม่ก็ก่อนเดินทาง เข้ามา ภายใน 24 ชั่วโมง เราควร มีใบเทส ใบตรวจโควิด ติดตัวมาด้วยค่ะ เมื่องั้นก็จะได้รับบทเรียนอย่างนี้นะคะ
ไปพบร้านอาหารข้างหน้าไหมนะคะ แล้วถ้าได้พบเราจะได้เข้าไปนั่งทานอาหารในร้านไหมนะคะ เพราะเราไม่มีใบตรวจเทสโควิดมาค่ะ 3 คลิปนี้สำหรับการเดินเขานะคะ และพบกันต่อไปค่ะ